ครับใครสนใจนะครับลอดใต้ท้องพญานาค
คุณผู้ชมนะคะถ้าหากว่าดู อีพีนี้นะคะอยากให้ทำตามแบบเรานะคะคือเข้ามากราบพระในอุโบสถก่อนนะคะแล้วก็ไปลอดท้อง
ครับ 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 ท้องพญานาค
พญานาค
ครับที่วัดเขาจัดสร้างไว้เนี่ยฮะถ้ามองจากข้างบนนะเป็น infinity คือเลขแปดขดแบบ
ไม่มีที่สิ้นสุด
ไม่มีที่สิ้นสุด
ฉะนั้นรอดแล้วนี่คือ รวยไม่มีที่สิ้นสุดค่ะคุณผู้ชม
สาธุครับขอรอดครั้งที่หนึ่งนะขอรอดให้มีเงินมีทองผุดขึ้นมาให้มีเงินมีทองบังเกิดเงินบังเกิดทอง
ค่ะ ขอรอดครั้งที่หนึ่งขอให้รวย
สาธุครับ
มีเงินมีทองค่ะ
สาธุครับพี่ส้มสาธุสาธุ
แล้วก็รอดที่ต่อใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับผมครับผม
รอดครั้งที่สองรวยแล้วรวยอีก
รวยแล้วรวยอีกครับสาธุครับ
สาธุ
สาธุ เห็นไหม เราจะใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับการเงินของเราจะเติบโตขึ้นนะครับ
อุ้ยตากล้องก็รอดด้วยอ่ะก็ตามมาด้วยค่ะรอดครั้งที่สาม
สาธุ ครับ ขอให้มั่งมีเจริญรุ่งเรืองต่อไป
ขอให้มั่งมีเจริญรุ่งเรืองต่อไป
สาธุ
โอ้
โอเคนะครับแล้วมาลูบเท้านาคนี่ครับผมใครมีกระเป๋าตังค์นะครับให้มาลูบจากเนี่ยให้เป็นคลื่นมาเข้าหาตัวนะครับเข้ากระเป๋า
อืม
ว่าเรามีความมั่นคงแล้วเนาะมั่นคงเจริญเติบโตเราก็รอดเหมือนกันครับผมโดยทางนี้เลยครับผมนะ
อ่า มารอด
สาธุปุ๊บ
ตรงนี้ตรงหนึ่ง
ครับองค์นี้องค์หนึ่งครับ
ธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรือง
มาองค์นี้องค์หนึ่งนะครับตามขดหน้าเลยครับ
ร่ำรวยในหน้าที่การงาน
ปึ๊บคราวนี้ ขอให้เงินทองไม่ออกไม่รั่วไม่ไหลไปไหน
ทองไม่ร่วงไม่ไหล
นะครับ ปึ
ทองไหลมาเทมา
๊บครับผม เมื่อมีเงินทองแล้วครับชื่อเสียงครับ
ส้มอยากรู้จังว่าคนที่นี่เนี่ยเขาทำแบบเราไหมเขาจะรู้ไหมอาจารย์ฉะนั้นคนที่ดู
น้อยคนครับ ครับ
อี พี นี้นะคะโชคดีแล้วนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ได้เห็นวิธีการ
มาทำแบบส้มนะมาเห็นวิธีการแบบถูกต้องเลย
ครับ
เริ่ม
ครับขอให้ดังนะครับขอให้เป็นที่เดียว สาธุครับรวยครับรวย โอเค
เฮ้ย
แถมครับ
ครับ
ผมตีทุกเสาเลยครับผม
ครับ
พี่คิดว่าพี่คิดได้คนเดียววะเนี่ยอะไรวะนี่กำลังจะพูด
ก็ ครับ ดังทั้ง
กำลังจะพูดทับเลยเนี่ย
ดังทุกอย่าง